สวัสดีครับทุกคนเลยนะฮะ ทุกคนที่มีคำถามใช่ว่าก่อนที่เราซื้อบัตรทองคำหรือบัตร Gold Pass ของ Clash of Clans เนี่ย ถ้าเรามีงานก่อสร้างที่ดำเนินการอยู่นะฮะ หรือการอัปเกรดตัวละครที่ยังไม่แล้วเสร็จเนี่ย ถ้าเราซื้อบัตร Gold Pass หรือว่าบัตรทองคำ Clash of Clans แล้วเนี่ย จะได้รับการบูสต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าหลังจากซื้อ อ่ะ จะเป็นอย่างไรนะฮะ ในการมาหาคำตอบไปดูครับ ในตอนนี้นะฮะ แล้วก็มีงานก่อสร้างฮะ เต็มทุกช่างเลยนะฮะ ทั้งห้าคน แล้วก็ยังมีการอัปเกรดจากศูนย์วิจัยอีก อ่ะ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ซื้อบัตรทองคำนะฮะ เดี๋ยวจะลองซื้อดูนะว่าว่าถ้ารับตัวบูสต์งานก่อสร้างหรืองานวิจัยแล้วเนี่ย จะมีผลกับงานก่อสร้างที่ทำไว้ก่อนหน้าหรือเปล่า อ่า ตอนนี้ผมก็ทำการชำระเงินที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราจะมารับไปดูกันว่าตัวบูสต์งานวิจัยเนี่ย มันนับสุ่มที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ว่าจะลดจาก หก วันที่เหลือหรือเปล่านะฮะ เท่าเดิมนะฮะ เวลาคงเดินตามปกติไม่มีการลดแต่อย่างใดเนี่ยฮะ โอเคฮะ ผมจะลองงานก่อสร้างให้ดูกันนะฮะ ว่าทั้งห้าตัวเนี่ยจะลดลงไปหรือเปล่า ไม่ลดลงเช่นกันนะฮะ นั่นหมายความว่าตัวบูสต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้จากบัตรทองคำนะฮะ จะใช้งานได้กับงานก่อสร้างที่ทำหลังจากซื้อแล้วเท่านั้นนะฮะ งานที่ทำไว้ก่อนหน้า งานที่หวังดำเนินการไม่สามารถใช้ตัวบูสต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของบัตรทองคำได้นะฮะ ก็เอาเป็นว่านะ ใครซื้อบัตรทองคำจากของ Clash of Clans ไปก็แนะนำว่าให้ทำงานก่อสร้างให้เสร็จก่อน อัปเกรดให้เสร็จก่อนนะฮะ จะได้ไม่ต้องเสียสิทธิ์พิเศษตรงนี้ไปเนาะ เพราะพวกของรางวัลเนี่ยเราสามารถรับย้อนหลังได้อยู่แล้วนะฮะ โอเคฮะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ